สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ บัดดูเจ้าพ่อของเรานี่ค่ะเฉาก๊วยดูในตาเขาจะเป็นสีวาววาววาวเนี่ยเขาขึ้นไปด้านบนเนี้ย ใครเชิญให้หนูขึ้นมาด้านบนนี้ลูกฮะ เนี่ยแต่ตาจะเป็นสีวาวเห็นไหมคะเป็นสีเขียวหมาดำที่ตาเขาจะเป็นสีเขียวจ้ะ ใครใช้ให้หนูขึ้นมาด้านบนนี้ลูกฮะ มันเปียกอยู่นะนี่อ้าวคุยเห็นไหมเห็นตาไหมคะ เขาจะคุยกับเรายังไม่กินข้าว8 โมงแล้วเดี๋ยวเอาข้าวไปกินนะคะก็มีน้ำตกมีอะไรนะคะเฉาก๊วยมาแล้วหวัดดียัง หวัดดียังจ้า ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกไม้ที่ปลูกด้วยน้ำหมักนะคะอันนี้ไปชมพระเอกของเรานะคะเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยนะคะ ได้ตรงนั้นไปก่อนอ่ะเขาลงแล้วนะคะ ลงแล้วมันเปียกลูกมันเปียกแล้วเราขึ้นมาทำไมเนี่ยเขาล้างโต๊ะเรา เนี่ยเขาล้างโต๊ะแล้วหนูขึ้นมาทำไม เห็นไหมเนี่ยโต๊ะมันเปียกอยู่มันยังไม่แห้งเลย แม่จูนเขาล้างโต๊ะอยู่ นะ ไปค่ะนี่นะคะเดี๋ยวไปดูพระเอกของเราเขาไม่ลงค่ะเขาจะได้บนโต๊ะนี่ค่ะอาบน้ำนะคะใส่ยาให้เขากินยาค่ะเก็บผ้าบัตรนะคะเขาจะได้สบายตัวค่ะเดี๋ยวเราพาไปชม ต้นเข็มที่เราปลูกนะคะงาไปแล้วจะมีใครบากไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปชมดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มของเรานะ นี่นะคะงามมากเลยไหมคะ ให้ชมเพลินๆไปก่อนนะคะ นี่ค่ะจะมีเสื้อแฝงหน่อยนะคะ ก็ นี่ค่ะกำลังขึ้นดอกออกดอกนะคะส่วนตอนนี้ไอ้ต้นดอกเข็มนี้นะคะเราใช้ นี่นะคะ เราใช้น้ำหมักแล้วนะคะ ดอกเขาจะออกสวยงามมากเลยจ้ะนี่ เห็นไหมคะ นี่สวยสีสด น้ำหมักที่เราผสมนะคะ นี่อีกนะคะ ชมเลยค่ะ นี่ค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ตอนเช้าช่วงเช้านะคะ ไปชมสวนภายในบ้านนะคะ ภายในบ้านนี่นะคะ เราพาไปชมสวนภายในบ้าน มันเขาจะออกนะคะ นี่ดอกไม้ จะปลูกคู่กับใบเชื้อพลูจ้ะ เชื้อพลูก็งามนะคะ เชื้อพลูก็งาม นี่ค่ะ ค่ะ สวยดอก ไม้ก็สวย ก็จะออกมาดอกขนาดนี้เลยนะคะ เขาจะออกเสร็จ ค่ะเสียงน้องป่านะคะจะกินข้าวนะคะ น้องป่ากินข้าวนี่ต้องล่ามเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาทะเลาะกัน
เฉาก๊วยมานี่
ต้องล่ามพอกินเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขานะคะ เขาไม่ถูกกันอ่ะ เห่าใหญ่เลย
มันโถมัน
เรียกบัตรโถนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกอ่อนนะคะกำลัง จะออกดอกนะคะ มันเป็นใบอ่อนๆนะคะนี่จะออกเต็มต้นเลยนะคะดอกเข็มนะคะ เสียงดังรบกวนขออภัยด้วยนะคะเสียร้องปากจ้า นี่ค่ะ
มานี่เลยหมันโถอ่ะมา
เรียกตอนนี้เป็นเวลาอาหารนะคะของ บานโถกับเฉาก๊วยจ้ะ เห่าอยู่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะดอกไม้สวยๆมาชมนะคะชมทั้งดอกหมา ชมทั้ง ดอกไม้สวยๆดอกเข็มของเรานะคะ
มานี่ลูก
แต่ก่อนมันไม่ออกแบบนี้นะตอนนี้ขึ้นงามแล้ว
มานี่ อ้าวไม่มาก็แล้วไปเดี๋ยวให้ไว้กิน มา
ค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะ อ๋อสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
เวลาเรียกไม่มา
อันนี้นะคะ
ไม่มา เวลาเรียกไม่มาเวลาไม่เรียกก็มา
นี่
ถ้ามาโถกิน
ก็เดินไหล ไหลป่า
เฉาก๊วย นี่ครับนี่ครับ
สมค่ะแล้วก็มาพาไปชมดอกไม้ด้วยสวยๆ นี่นะคะเอาแบบสวยๆไปเลยจ้ากำลังขึ้นอีกนะคะ ขึ้นเต็มแล้วเนี่ยค่ะจะขึ้นเพราะว่าโดนน้ำปักกับนี่ขึ้นเนี่ยขยอดอ่อนๆเห็นไหมคะ ขึ้นอีกแล้วดอกก็ขึ้นงามมากเลยนะคะอันนี้เป็นยอดดอกอ่อนนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ